นิกเกอร์ก็ฝืดนะครับผม quarter สุดท้ายนี้ convert ได้หลุดไปครับ dunk ต่อหน้าอื้อตายครับผม posterizer ครับผมดามุนนี้เกมรับดีขนาดนี้ หลุดครับผมไฟเอาเบจิตันไม่เขียวลงเกินไปครับ ก็ถือว่าเป็นนี้เมื่อกี้สังเกตได้เลยครับว่าแตกต่างยังไง บุ๊กโลเปสครับผมอ่า pick and roll นะ หลุดเข้าไป dunk นะครับนะครับผม หลุดครับมิโตตันเขียวซึบเรียบร้อยครับนำหลุด อุ้ยโหไม่เอานะครับสองแต้มไม่เอาจะเอาสามแต้ม แล้วก็ทางคริสเตียนวูดครับ shoot ไปครับผมผม โอเค หลุดครับ dunk สวยงามมาแซกลาวีนครับผมเอาครับผม pick and roll กับบุ๊กโลเปสเป็น stretch นะ แต่หลุดไปไป dunk เลยครับผมจริงแล้วเมื่อกี้ kick ออกมาให้วูดได้นะแต่ไม่เอา โอเคครับ ตั้งเกมใหม่ของเทเวเซอร์ครับ อุ้ยเกือบโดน steal ครับอ้าวหลุดครับผมดามุนนะครับผมโดน cut pass ลงมานะครับผมเฟสแวนฟีดครับผม pick and roll ไม่ครับผมส่งให้สมบัติข้างนอกครับผมและชูแสกหน้าเลย และลงนะครับผมเป็นทางด้านแซกลาวีนครับผมมีผลตรงเมื่อกี้นะครับผมก็ตั้งใจเหลี่ย gap นะ ก็ต้องโดนครับ ฟาวสามแต้มครับผมมิโดตันกระโดดไปไม่ทันนะครับบัตตี้ฮิลโอเคครับสามได้ convert สามแต้มนะครับผมถือว่าเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมแทบจะ convert ทุกอัน หลุดครับผมเฟซแวนซีเขาเป็น layup สวยๆนะครับผมดีคอแผนที่ดีครับ หลุดครับคริสมิตันไม่เขียวแต่ไม่ลงครับผมดัมมอนจะได้ rebound อยู่ดีนะครับผมและ and one นะครับผมสองแต้มแล้วลงนะครับผมนี่คือข้อแตกต่างนะครับเล่นนอกเล่นเครื่องของคนอื่นนะครับผม ยังไม่เขียวเลยนะครับยังเขียวลูกเดียวนะครับผมโอ้ยไม่เอาไม่เอาสามแต้มมาของง่ายๆครับผมอันเดนดอมูลเล่น post play นะครับผมโอเคครับ หลุดครับผมดอนเบนมิเชลขึ้นไป layup เนียนๆนะครับผมเรียก pick and roll ครับกับคริสเตียนวูดครับเป็น pick and post นะ แต่เอาสองแต้มพอครับผมไม่เสี่ยงกันกับคริสเตียนวูดครับ pick ไวไปนะครับผม pick and post ด้วย เอาจากสามแต้มอ่ะเสียดายนะครับผมเจเรมี่คีเทอร์ dunk น่าจะมีสิทธิ์ลุ้นกว่านะ เอาแต่ลงนะครับโดนแสกหน้าไปนะครับครับผมเจเรมี่แกนครับผม พาทัวร์แต่ส่งออกครับผมก็โดน steal ไปโดยคริสเตียนวูดครับ fast break มาเจเรมี่มิเชลไม่ได้ส่งออกนอกครับบัดดี้ฮิลเขียวนะครับแบบ green นะผม corner ครับผมเกมเสมอนะครับผมเอาแล้วครับผมผมเฟสแวนฟีดไม่เอาเจเรมี่แกนหลุดสบาย corner three ครับลงครับผม early นิดหน่อยนะครับผมแต่ก็ลงครับโอเคครับเรียกแผนครับ corner ไม่เอาไม่ไป corner นะครับผมแลกมาเอาสกรีนหลุดครับผมอิงเกิลโจอิงเกิลครับผมโอเคครับเจเรมี่แกนไม่เอาครับมิโดตันหลุด shoot สับเรียบร้อยครับผม play run ครับผม pick and roll นะครับผมเบคโลเปสเป็น pick and roll แล้วก็เข้าไป dunk และ and one เฟสเวนฟีดเอ้ยแซกลาวีน dunk ตุ๊บสองวินาทีครับโอเคครับผมซาวนิสได้บอลลากบอลเข้ามาส่งออกนอกให้แซกลาวีน shoot ไม่เขียวและลงครับเคบุ๊กโลเปสรู้สึกเกมเล่นไม่ค่อยดีนะครับผมตอนนี้คือขึ้นฟอร์มอุ้ยโอ้โหอันนี้พูดไม่ถูกครับผม ส่งครับบุ๊กโลเปส โอเคครับเอาไหมเอาไหมไม่โดนบล็อกโดนดัมมันนะครับผมก็เสียไปครับผม ส่งเซกลวิน ลากเข้ามา ให้เฟดเวนฟีด layup ลงครับผม fast break นี้เสียหายครับผมนำเก้าแต้มครับผมไอ้แบชดีทรีในโหมดปกติค่อนข้างน้อยนะน้อยมากๆเลยอะเรียกว่าน้อยสุดๆเลยก็ จะไม่ค่อยมีตัวที่สามารถชูตจากไกลๆได้นะไม่เหมือน My Team นะครับชิวๆนะผมกลายเป็นเหลือหกแต้มครับผมออกมานิกเกอร์เซกลวินหลุด อันนี้ผมบอกจริงๆนะอันนี้ปัญหาเลยคือเซกลวินเนี่ยหลุดหลายรอบมากแต่ทางคุณนิกเกอร์เนี่ยยังไม่ยอมเขียวเลย ไม่เอาครับผม สกปรกไม่เอานะครับผม เอาอย่างนี้ดีกว่าครับผมขอเน้นๆนะครับผมตอนนี้เซกลวินมาแล้วน่าจะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนปรับแผนแล้วว่าเอาลวินมามุดบ้างดีกว่านะครับกับมิเชล น่าจะโดนนะผมอ้าวโอ้โหเอาสองสามแต้มไม่เอาสามเอาสองแต้มไม่เอาสามแต้มเลยนี่หนักแล้วเสียหายนะครับผมเหลือเกมอยู่ประมาณสอง possession โอเคบุ๊กโลเปสตบหน้าเซคเคอรี่จังๆนะครับผมก็ถือว่าต้องกลับไปฟ้องแม่ได้เลยนะครับผมตอนนี้แรงมาก <laughs> โอเคครับ บุ๊กโลเปส mismatch กับเซนเคอรี่ไถไถอีกครับ post play and one นะครับผมนี่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าคุณแบงค์ทำ and one นี้หลายๆรอบนี่อาจจะได้เปรียบไปแล้วก็ได้ครับแต่ไม่เอานะครับผม big ball คนเดียวที่ที่มีอยู่ของของทีมแหละครับผม หลุดครับบัดดี้ฮิลเขียวลงมาสามแต้มครับผม โอเคครับผมเป็น single digit ครับผมเหลือเพียงแค่แปดแต้มนะครับผมก็ถ้าเกิดกันอันนี้ได้แล้วกลับไปยิงสามแต้มไปทีเกมน่าจะกลับมาเลย กันไม่ได้ครับดิกสันบาทูมลงมา layup ไม่ convert นะครับผมก็ โอเคครับต้องมาลุ้นว่าบาทูมแม่นไหมนะครับผมอันนี้ตัวที่เขาบอกจะไม่ค่อยลงนะโอเคครับ convert หนึ่งแต้มครับผม รอบนี้ไม่ลงก็จะเป็นทางด้านแบงค์ลี่จะได้เปรียบนะครับผมโอเคลงสองอันนะครับผม post pick and roll เสียดายนะครับผมเมื่อกี้ corner หลุดนะ โอเคครับเฟสแวนฟีดครับผมโดนไถครับผมหลุดพี่ไม้พี่ไม้ พี่ไม้ชุดเขียวลงเหลือเจ็ดแต้มครับมา เกมไม่จบนะแบงค์เล่นแนวไม่ยอมแพ้นะครับผม บอกว่าเล่นนอกบ้านไม่เป็นไรเดี๋ยวเขียวให้ดูนะครับผมตอนนี้เขียวจัดเลย นิกเกอร์ก็ฝืดนะครับผม quarter สุดท้ายนี้ convert ได้หลุดไปครับ dunk ต่อหน้าอื้อตายครับผม posterizer ครับผมผมเจอกันกับแบดดี้ฮิลนะ โอเคหลุดครับมิโนตัน layup ลงครับไม่ได้ and one นะแต่ว่า แต่ว่าถือว่ายังนำอยู่ดีครับผมนำอยู่ที่แปดแต้มนะครับเขาไม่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 กลับมาช่วยนะไม่ help นะ อ๋อ layup ครับยาวครับผม สิบ pick and post ครับผมหลุดครับผม นำเป็นเหลือสองแต้มครับผม บุ๊กโลเปสนะครับตอนนี้จะตายก่อนหรือว่าจะเล่นต่อจนจบเกมนะครับผมเดี๋ยวจะดู ชุดหลุดซาโบนิสไม่เอาโอเคหลุดครับผมหนักเลยแวนฟิตไม่เอาสองแต้มก็เอาครับ ไม่ลงเอาแต่ดัมมุนยังได้อยู่มิเตอร์ตันอันนี้ไม่พลาดแล้วมั้ง อ๋อโอเคครับตอนนี้รู้สึกว่าดัมมุนนี่เอา man of the match ไปได้ไหม นี่กี่ rebound เอาเอาอีกอ่ะเอาเข้าไป อันนี้ถ้าจะบอกว่า rebound ไม่มีปัญหานี่คงแก้ไม่ถูกครับ ดามุนนี่กี่อันละเคหลุดครับแวนฟิตไม่เอา โอเคมิดเดิลตัน corner three เขียวลงจบเกมครับผม น่าจะตามไม่ทันละ หลุด Banklionaire ครับผม เหลือ เก้า แต้มครับโพสต์มาไม่ค่อยดีนะ แต่ต้องรีบแล้วล่ะ เพราะเมื่อกี้จะโดนสาม second violation โอเค ชุดสามแต้มเขียวต่อหน้านะครับผม เพิ่งมาเขียวตอนนี้นะครับผมไม่รู้จะทันหรือเปล่าเรียบร้อย โอเคครับ จบเกมครับ เป็นเกมชัยชนะของทางด้านพอร์ตแลนด์เทลเบลเซอร์ครับ คุณนิกเกอร์ชนะไป ด้วยสกอร์ สองศูนย์ sweep นะครับผม